Welcome to my party, we're just getting started. A life is
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใน part นี้เราก็จะไปลุยบอสตัวสุดท้ายกันแล้ว เจ้าบอสชามุระ คนที่คอยข่มเหงพี่ๆน้องๆอยู่นั่นเอง ตอนนี้ผมได้เสื้อตัวใหม่มาเป็นเสื้อที่จะได้เลือกการ์ดสี่ใบตั้งแต่เริ่มแรก แล้วเราก็จะไม่ได้เลือกการ์ดอีกเลยระหว่างเกม เพราะงั้นเราก็จะได้การ์ดมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้น เราก็จะแข็งแกร่งมากๆเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เยอะ ข้ามาแล้วเจ้าชามุระ ว้าว โอ้ น้องๆเป็นน้องๆแมงมุมสไปเดอร์แมน น้องจะดึงตัวขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่กระแทกเรา โอ้ มีเหมือนไข่มดด้วย นี่นะ โอ้ น้องๆด่านนี้ค่อนข้างอึดกันเอาเรื่องเลยนะเนี่ย นี่นะ ไปบอกเจ้าชามูระเตรียมตัวให้ดีๆเถอะ ข้ามาแล้ว พระองค์ทรงคอยอยู่ตามโขดหินแห่งท้องทะเลอันมืดมิดอยู่ที่ปลายธารา น้ำที่ไหลลงมาอย่างกระทันหันภายในท้องของสัตว์ร้าย หัวใจที่เต้นอย่างสั่นเทาก็จะหยุดลง เขาเป็นบิชอปที่ห้าแห่งศรัทธาเก่า พี่ชายของเราผู้รอคอยสมัยนั้นรู้จักกันในนามบรินเดอร์ แต่เมื่อเวลาได้ผ่านไปเป็นพันปี เขาก็เริ่มไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและเริ่มตั้งคำถาม เขาเริ่มที่จะมีความทะเยอทะยานและหิวกระหาย ข้ารักเขาอย่างบ้าคลั่ง อย่างนี้ทำให้ข้าเสียสติ และเขาเองก็สูญเสียอิสรภาพ เจ้าจะทนความรู้สึกผิดที่ถูกทรยศหักหลังแบบนี้ได้ไหมเจ้าลูกแกะ ต้องหักหลังคนที่รักด้วยน้ำมือของตัวเอง เจ้าอยากจะรู้ไหมว่าความรู้สึกเช่นนี้เป็นอย่างไร เขาเป็นบิชอปองค์ที่ห้าแห่งศรัทธาเก่า พี่ชายของเราผู้รอคอย สมัยนั้นรู้จักกันในนามบรินเดอร์ โอ้ท่านผู้นำข้าขอโทษ โอ้ดูเหมือน ดูเหมือนชามูระจะมีพลังในการ โอ้ย สาบน้องๆของเราให้มาต่อต้านเรา โอ้แบบนี้ไม่ดีแล้ว แบบนี้ไม่ดีเลย เอาละครับพร้อมแล้ว เฮ้ย มีนักธนูด้วยอย่างนั้นแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห เข้ามาแล้วโคคารอ โอ้โห เหมือนจะเป็นแมงมุมจริงๆด้วย เขาว่าไว้แล้ว เพราะงั้นเจ้าชามุระเองก็น่าจะเป็นแมงมุมเหมือนกันละสิ เป็นแมงมุมตัวแม่ใช่ไหมล่ะ โอ้ค่อนข้างหนาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ฟันไม่ค่อยจะเข้าเลยขนาด damage ของเราขนาดนี้แล้วนะ ฮะ จะหนากันไปไหนล่ะเนี่ย โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ กระทืบเข้าไป ฉันชนะก็ได้อยู่แล้วล่ะ นี่แน่ ไปรอข้าที่บ้านก่อนนะ ตอนนี้เราก็มีพิธีกรรมชุบชีวิตน้องๆด้วย เพราะงั้นเราสามารถชุบชีวิตน้องๆที่ตายไปแล้ว จากการทำพิธีกรรมหรือจากการแก่ตายให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งด้วย น้องแอมดูเซียที่โดนสาปไปเมื่อกี้ จงกลับมาซะนะ เอาละเอาละเราอย่าไปเสียเวลารีบมาปิดตำนานกันดีกว่า เฮ้ย ว้า คราวนี้คงเป็นมดสินะ ใช่ไหมล่ะ ข้าเดาไว้ไม่ผิดหรอก ในนี้คงจะเป็นถ้ำใต้ดินสินะ โอ้ มีตะขาบด้วย ฮะ มีการเจอบอสจากด่านที่แล้วด้วยเลยเนี่ย โอ้ ไม่นะอ้อย
อย่างนี้มันก็เปลืองเลือดเกินไปนะสิ นี่แน่โอ้ย โอ้ย เราไม่มีพลังแห่งคำสาปเลย นี่แน่ นี่แน่ตายซะเถอะ ถ้าแกไม่ตายฉันจะตายเองแล้วนะ โอ้ย
เย้ ว้าว ได้หัวใจคืนมาจนเต็มเลย ข้าไม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ฉลาดเหมือนเดิมแล้ว แต่ข้าเองก็ไม่ได้โง่ ข้ารู้ว่าจุดจบของตัวเองไกลมาแล้ว ข้าขอสารภาพเพื่อความสบายใจหน่อยละกัน ข้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่แนะนำแนวคิดทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป เพราะองค์พื้นที่ความรู้ของข้า มันพัฒนาอยู่เสมอ ข้ายังคงเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิม แต่สำหรับเขาไม่ใช่ มันธรรมชาติ ความตายไม่อาจไหลย้อนกลับมาได้ ข้าเป็นผู้ลงมือ ผนึกผูกมัดเขาไว้เอง เราทั้งสี่ถูกบังคับให้ทำเช่นนั้น เจ้าจะต้องถูกพิชิตในไม่ช้า มาสร้างสันติกันเถอะ ก้มหัวคำนับให้ข้าเจ้าลูกแกะ ไม่มีทาง สิงโตห่มหนังแกะ ข้าคาดหวังจากเจ้าไม่น้อย ภาชนะของมงกุฎแดงก็ยังดี สงครามนี้ยังอยู่ในอาณาเขตของข้า ข้าไม่มีวันร่วมมือกับคนที่ทรยศหักหลังพี่น้องหรอก โอ้ย
เราจะต้องเก็บคำสาปไว้ใช้ในตอนท้ายๆบ้าง เพราะตอนนี้คำสาปของเราไม่มีเหลือแล้ว เฮ้ยเลยอะ จะไปไหนเล่าเจ้าแมงมุมน้อย มาให้ข้าฆ่าซะดีๆเถิด ความหิวของข้านั้นเป็นเลิศเลยล่ะ เพราะว่าข้านั้นถือดาบน้อยๆอยู่ยังไงล่ะ ลงมาให้ข้าฆ่าซะดีๆ
เฮ้ย มีตัวสีแดงด้วย ตัวสีแดงทำอะไรได้ล่ะ ดาบสวยนะ เฮ้ย โห น่ากลัวเกินไปแล้ว โอ้ ไม่นะ นายจะน่ากลัวเกินไปแล้ว เอาละ บอสตะขาบเวฟาข้ามาหาแล้ว โอ้ย นี่แน่ โอ้ เจ้าพวกตัวเล็กตัวน้อย โอ้ย โอ้ย มีพิษด้วย โอ้ เล่นลำบากมาก โอ้ย นี่แน่ โอ้ย โอ้ย นี่แน่ ทีสุดท้าย ไม่ตายอย่างนั้นล่ะ ฮ่าฮ่า ไปรอข้าที่บ้านก่อนนะเจ้าตะขาบเวฟา เอาล่ะเหลือแค่ตัวเดียวเราก็จะไปถึงเจ้าชามูระกันแล้ว หุยอะหุยอะกับดักมันยาวขึ้นนะ
เฮ้ยอะเฮ้ยอะมันเยอะกันจังเลยล่ะ ถ้าเดาไม่ผิดบอสตัวที่สามนี่น่าจะต้องเป็นมดนี่แน่ๆเลย
รู้สึกว่าในรอบนี้เราทำ damage ได้เบาเหลือเกิน เคยคิดถึงอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า เมื่องานของเจ้าเสร็จสิ้นแล้วหรือไม่ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเจ้า รู้หรือไม่ว่าลูกแกะเป็นสัตว์ที่เอามาใช้บูชายัญ ขยายพันธุ์เพื่อให้ถูกเชือด ถ้าหากข้าไม่อาจหยุดยั้งเจ้าได้ อย่างน้อยก็ให้ข้าเตรียมเจ้า ให้พร้อมที่จะรับความเจ็บปวดที่จะมาถึง เขาเป็นของบิชอปองค์ที่ห้าแห่งศรัทธาเก่า พี่ชายของเราผู้รอคอย สมัยนั้นรู้จักกันในนามบรินเดอร์ โอ้ยไม่อยากสู้กับน้องๆของตัวเองเลย นี่แน่น้องๆอย่าเข้ามาใกล้พี่นะ โอ้เจ้าตัวเครื่องระเบิดตัวใหญ่งั้นเหรอโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โห ไม่น่าปล่อยให้แกคลอดออกมาได้เลย มันเป็นความผิดของฉันเองนี่แหละ โอ้โหมันเปลืองเลือดนะเนี่ย ฉันจะตายแล้วนะเอาละข้าเดินทางมาถึงเจ้าฮอลัสบอสตัวที่สามแล้ว รีบอ้อย โอ้โหนั่นไงแกเป็นแมงป่องแล้วเหรอทำไมฉันถึงไม่เจอแกในด่านเล็กๆเลยล่ะโอ้ย โอ้โห ไม่โอเคแล้ว อย่างนี้มันเปลืองเลือดมากเกินไปแล้ว ต้องตั้งใจหลบให้มันดีๆ โอ้โห มาสิมาสิ ไม่กลัวเจ้าหรอกเจ้าฮอรัส นี่นะ ไปล้อข้าที่บ้านนะเจ้าฮอรัส มาต้อนรับตั้งแต่ทางเข้าเลยเหรอ จากห้ากลายเป็นสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรอยู่เลยมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าและเหล่าบรรดาพี่น้องไม่อาจหลีกเลี่ยงได้วิหารของข้ากำลังรอเจ้าอยู่ ผมว่าเราเองก็สุดยอดพอตัวเลยนะ จัดการบอสแค่ตัวละรอบเองและตอนนี้ก็ถึงคิวของเจ้าชามูระแล้วล่ะ เฮ้ยอ่ะโอ้โหพลังอะไรเต็มกันไปหมดเลยเนี่ย
นี่แน่
ในรอบนี้รู้สึกจะเจอแต่งานหินหินตัวแข็งๆและตัวหนาๆทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่งานที่ง่ายแล้วนะเนี่ย อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
อืมอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นข้าก็จะถึงตัวชามูระแล้วให้เลือดข้าเก็บไว้บ้าง
ชามูระข้ามาถึงแล้วล่ะชายแห่งความหายนะชายแห่งการทำลายล้างหญิงสาวผู้อดอยากพวกเขาแข็งแกร่งจากห้าเหลือแค่สี่จากสี่กลายเป็นสามจากสามกลายเป็นสองจากสองเหลือแค่หนึ่งและสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย แกมีสี่ตาแกน่าจะเป็นปีศาจแมงมุมอย่างแน่นอน นั่นไงแกคือแมงมุมตัวแม่จริงๆด้วย มาเลยเจ้าชามูระโอ้โห นี่แกจะสู้ประ ประชันกันอย่างนี้เลยเหรอ จะประจันหน้ากันแบบนี้เหรอฮะ โอ้ย มาสิลงมาโอ้ยลงมาแบบไม่ไม่บอกไม่กล่าวด้วย ข้าเหลือเลือดโดนได้แค่ทีเดียวเองไม่ แต่ข้ามีพลังบูชายัน ลูกน้องของข้าแล้วนะ นี่ละกันได้หัวใจเต็มถึงสี่ดวงเลย ข้ากลับมาแล้วข้ากลับมาแล้วยังไงล่ะ โอ้โห จะโดดอะไรเก่งขนาดนั้นเล่า อีกนิดเดียว นี่นะ นี่นะ ไม่นะอย่าแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ต้องหลบให้ดีต้องหลบให้ดีต้องหลบให้ดี อีกแค่ทีเดียวเยี่ย เราชนะได้ในรอบเดียวไปเลยสุดยอดได้หัวใจของแกมาแล้วเจ้าชามุระ ข้าเองก็เกือบตายเหมือนกัน ข้าปลดปล่อยท่านได้แล้วท่านพระบิดา ชามุระอ่อนแอไม่ฉลาดวิสัยทัศน์ของพวกเขาแคบมากเกินเกินไปที่จะกักขังคนอย่างข้าถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยข้าเจ้าได้รับเกียรติให้ส่งมอบมงกุฎแดงคืนแก่เจ้าของที่แท้จริงข้าขอยอมรับว่าเจ้าสวมใส่มันได้ดีเกือบเหมือนที่ข้าได้สวมใส่เองเลยเจ้าสังเวยสาวกเจ็ดตนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ลัทธิเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเราเจ้ากระหายความตายสิ่งนั้นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ข้าขอชื่นชมเจ้าภาชนะแต่มงกุฎมันเป็นของข้าและไม่มีไม่มีใครที่คู่ควรกับมันได้อีกนอกจากข้าจงสละชีวิตของเจ้าเสียและคืนสิ่งที่เป็นของข้ากลับคืนมาและหลังจากนั้นอีกนับพันพันปีเจ้าจะได้การกล่าวขานได้รับเกียรตินี้จากข้าแต่ไม่อาจทำที่นี่และเดี๋ยวนี้ได้ประตูสุดท้ายรอเจ้าอยู่รีบไปเถอะถึงควรแก่เวลาแล้ว คำพูดที่พระบิดาทิ้งไว้ให้ก็คือเหลืออีกหนึ่งประตู และประตูนี้ก็คงจะเป็นประตูที่จะปลดปล่อยท่านออกมา ท่านคงต้องการให้ข้าไปสังเวยชีวิตสินะ แต่ข้าบอกเลยว่าข้าจะไม่ยอมตายเพื่อท่านหรอก ผมไม่นะ เราจะต้องเสียสละคนถึงยี่สิบคนเลยเหรอ
มาร่วมกันประกอบพิธีกรรมเถอะนะน้องๆ
ท่านพระบิดา ศิษย์เอกของท่านมาแล้ว ภาชนะของข้า หน้าที่ของเจ้าได้สิ้นสุดลง ขอบใจที่รับใช้ข้า ส่งมงกุฎแดงกลับมาได้แล้ว ความตายรอคอยที่จะโอบกอดเจ้าอยู่ โดยการสังเวยครั้งสุดท้ายของสาวกที่อุทิศตนให้แก่ข้า ข้าจะได้รับอิสระ สุดท้ายข้าก็จะได้เป็นอิสระ เดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ เจ้าภาชนะ แล้ววางชีวิตของเจ้าลงแทบเท้าข้า
ฮะ
ในเมื่อท่านจับน้องๆของข้ามาแบบนี้ ท่านยังจะคาดหวังให้ข้ายอมสยบต่อท่านอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง อย่าเอาชีวิตน้องๆของข้ามาล้อเล่นแบบนี้นะ หรือว่าเจ้าคิดที่จะทรยศข้า ลูกแกะเจ้าปฏิเสธคำสั่งของข้า และอ้างว่าตนเองไม่ใช่เทวรูปของข้า มงกุฎนั้นเป็นของข้าโดยชอบธรรม เจ้าคิดที่จะเผชิญหน้าต่อความตายอย่างนั้นเหรอ นายท่านอนุญาตให้ข้าจัดการไอ้คนชั่วตนนี้มันจะต้องลิ้มรสความพิโรธของท่าน เฮ้ย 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 โอ้โห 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 โซ่ติดตาม โซ่ติดตามตัว โซ่ติดตามตัว อะไร อะไรอีก อะไรอีก โอ้โห โอ้โห อือหือ โดน damage ไปหนึ่ง ว้า เป็นแค่คนจับโซ่ ทำไมพลังรุนแรงร้ายกาจเหลือเกิน ข้าจะเป็นคนดูแลสัตว์ร้ายตนนี้เอง นายท่าน ข้าจะเป็นผู้ตัดมงกุฎนั้นออกจากหัวของมัน อ๋อ โอ้โห โอ้โห นี่พลังอะไร โอ้โห ให้หลบบ้างได้ไหม โอ้โห มีวิ่งกลับมาด้วย โอ้โห โอ้โห โซ่ โซ่เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยโซ่ โอ้โหเอาอีกแล้ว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  โอ้โหตายไปซะเถอะ คิดว่าตัวเองได้รับชัยชนะแล้วอย่างนั้นเหรอคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วใช่ไหมอย่าลืมสิว่าเจ้านั้นเป็นของข้าถ้าข้าฆ่าเจ้าได้ความเจ็บปวดของเจ้าก็จะไม่มีวันสิ้นสุดเจ้าไม่อาจหนีข้าพ้นแม้กระทั่งความตาย เอาแล้วเอาแล้วอ๋อบินเดอร์ ว้าวนายเป็นกระดูกงั้นเลยเนี่ย โอ้โห ขอพลังแห่งความแค้นให้ข้าหน่อย เราเราหลบไปเรื่อยๆก่อน โอ้โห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  เยอะแยะไปหมดพลังความแค้นของเราตอนนี้ไม่มีเลย เราไม่มีพลังความแค้นอะไรเลย เราจะโอ้โหเราฟันแทบไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรถ้าเราใจเย็นมากพอ เราก็จะชนะได้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าข้าต้องชนะได้ ข้าเชื่อในตัวของข้าเองเว้ย ช่วยด้วย โอ้ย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  โอ้ไม่นะไม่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  โอ้โห เลือดข้าเลือดข้าเลือดข้า ท่านจะทำอะไรอีก พอแล้ว โอ้ย โอ้ยข้าจะสู้ยังไง โอ้ย เหลือแค่ทีเดียวเอง โอ้ย สู้ยากมาก โอ้ยไม่ มาเรามาดวลกันใหม่รอบที่สองนะ ข้าฟันเบาลงกว่าเดิมเยอะเลยนะ นี่แน่ทำไมข้าจะสู้ท่านไม่ได้ล่ะ นี่นะ นี่นะ นี่นะข้าชนะท่านแล้วท่านบินเดอร์คิดว่าข้าแพ้เจ้าแล้วอย่างนั้นหรือ คิดว่าตัวของเจ้าเองจะมาแทนที่ข้าได้อย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าเทพอย่างนั้นเหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกว่าท่านมีร่างสองอีกนะ เอาไม่ เจ้ามันคนหลอกลวงเป็นเทวรูปจอมปลอมสิ่งหลอกลวงเช่นเจ้าตายอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องคิดที่จะหนีไปไหนเลย เอาไม่ ไม่อย่าเอาน้องๆมาทำอย่างนี้ เฮ้ยต่อ ถอดตาได้ด้วย เฮ้ย อะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้โหมุดดินได้ด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตาหนึ่งดวงได้ใจหนึ่งดวง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขึ้นมาเซ่ ขึ้นมา แล้วให้ข้าฟันให้แตกซะดีๆ โอ้โห ใจดำใจดำ โอ้โหเกือบตายแล้ว โอ้ไม่ไม่ใจเย็น นายช่วยใจเย็นๆกับฉันสักหน่อยได้ไหม โอ้ ฮ่า ทีเดียวอีกทีเดียวเป็นไงเล่า ข้าเก่งอยู่แล้วน่ะ ท่านไม่ใช่พระบิดาของข้าอีกต่อไป เจ้าเข้ามาแทนที่ข้าได้แล้วจะไม่มีภาชนะอีกต่อไปได้กลายเป็นเทพที่ไม่มีมงกุฎไอ้ลูกแกะเวนข้าเป็นลูกไก่ที่อยู่ในกำมือของเจ้าแล้วเจ้าเป็นเทวรูปจอมปลอมที่มีความแค้นหรือผู้ที่เกลียดชังแล้วมีเมตตากันล่ะต่อแต่นี้ไปเจ้าไม่อาจโทษข้าเกี่ยวกับพฤติกรรมมันชั่วร้ายของเจ้าแล้วโยนมาเป็นความผิดของข้าได้อีกต่อไป ข้าเลือกที่จะให้อภัยคนน่ะเจ้ามันอ่อนแอเจ้าเล่ห์ที่สุดคอยดูนะคอยดูฮะมาเป็นทาสของข้าซะดีๆ ฮุลเล่เราสามารถเอาชนะพระบิดารักษาลัทธิลูกแกะน้อยของเราไว้ได้ โดยที่ไม่มีใครตาย และเราก็ไม่ต้องตายเพื่อสละชีวิตเป็นเครื่องสังเวยด้วย เอาละครับทุกคนภารกิจของลัทธิลูกแกะน้อยของเราก็ได้เดินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้กันมาจนถึงตอนจบด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ แล้วถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมเม้นเอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูกัน ขอลาทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเรื่องราวบทต่อไปของการเดินทางของเรา ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย